ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรหมดสภาพทัพไทยครับตีโอบยึดป่าห้าร้อยไร่เกือบหนึ่งตารางกิโลเมตรได้คืนสำเร็จกับช่องเสม็ดซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เขมรแตกทุกตารางครับจนถึงขั้นฮุนมาเน็ตเนี่ยต้องออกมาแถลงการเร่งด่วนส่วนฝั่งฮุนเซนเองครับเหมือนจะมีการแกล้งตายเกิดขึ้นและก็มีการเติมอาวุธหนักขนอาวุธเนี่ยจากทางฝั่งของยุโรปมาเติมเป็นระยะก็เรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังคงก่อกวนไทยเราไม่เลิกเหมือนกันนะครับยังมีการบินโดรนยังมีการเติมปืนคอเนี่ยขึ้นไปที่ปราสาทเขาพระวิหารด้วยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกว่าค่ำคืนเมื่อคืนนี้เนี่ยได้มีการตรวจพบรถบรรทุกต้องสงสัยถึง สี่สิบห้า คันนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดศรีสะเกษและก็ยังมีการตรวจพบโดรนครับใกล้กับแนวเขตชายแดนของฝั่งไทยเราด้วยนี่แหละคือเขมรครับคือเหมือนเดิมนะสถานการณ์เนี่ยเหมือนกับการปะทะกันรอบแรกที่พอหยุดยิงกันแล้วเขมรก็จะมีการเติมกำลังเติมอาวุธมีการบินโดรนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนจะเติมเร็วเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าตรวจพบรถบรรทุกต้องสงสัยประมาณ สี่สิบห้า คันแสงเนี่ยจ้ามาเลยเหมือนกับจุดพลุเล่นปีใหม่โดยมันก็ใกล้กับแนวเขตชายแดนไทยของเรานะครับแม้ว่าจะมีการประกาศหยุดยิงแล้วก็ตามนะแต่ก็ยังตรวจพบโดรนเนี่ยสอดแนมหลายพื้นที่เลยซึ่งรายงานจากกองทัพภาคที่สองเองนะครับก็ตรวจพบในพื้นที่ช่องโดนโปครับมีโดรนจากฝั่งเขมรเนี่ยจำนวนมากรวมถึงช่องพระพลายจังหวัดศรีสะเกษนะครับจำนวนยี่สิบหกลำและก็บินจากตะวันตกไปตะวันออกแต่ส่วนหนึ่งครับก็เป็นการบินในเขตกัมพูชาแล้วก็ยังพบในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลนะครับตรวจพบโดรนกัมพูชาเนี่ยจำนวนสิบลำในบริเวณเนินหกเจ็ดเจ็ดแล้วแค่นั้นมันยังไม่จบนะครับตลอดแนวชายแดนทั้งสุรินทร์ชายแดนช่องจอมเนี่ยก็เห็นกันเกือบทุกวันรวมถึงชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับก็บินกันเยอะมากชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็มีการบอกมาว่าบินตามกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลำได้กับโดรนของเขมรคือจุดที่พบส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นจุดที่เราสามารถยึดพื้นที่เอาไว้ได้นะครับโดยเฉพาะอรัญเนี่ยหนองจานหนองยาแก้วโอ้โหเรายึดแบบเสร็จสับซึ่งเราก็จะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่ามันคงอาจจะมีแหละกับรอบที่สามรอบที่สี่เพราะเขมรดูแล้วเหมือนไม่ยอมง่ายๆนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เราต้องพูดถึงแล้วก็ยกย่องกันเลยกับบริเวณเนินสี่ร้อยในพื้นที่เขาสัตตโสมครับซึ่งเป็นจุดที่สำคัญไม่แพ้กันเพราะบริเวณเขาสัตตโสมนั้นเนินสี่ร้อยครับยังตั้งตระหง่านเหมือนเดิมเหนือกับอธิปไตยไทยของเราเรียกว่าเป็นจุดตรวจการเขาพระวิหารเลยก็ได้นะครับแม้ว่าฝั่งเขมรเนี่ยในช่วงที่มีการปะทะกันรอบที่สองนี้ครับจะพยายามโจมตีเราเนี่ยแล้วก็พยายามขึ้นมาบุกยึดถึง สองสาม รอบเลยนะแต่เราก็ยังรักษาที่มั่นเอาไว้ได้รวมถึงช่องพื้นที่เสม็ดนะครับที่เป็นป่าขนาดใหญ่เกือบห้าร้อยไร่เนี่ยเราก็สามารถรักษาเอาไว้ได้เหมือนกันและก็ยึดคืนมาจากเขมรนะครับรวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งตารางกิโลเมตรครับที่เรายึดคืนจากเขมรมาได้ในพื้นที่ช่องเสม็ดซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนของฝั่งไทยเราก็เป็นการรักษาที่ประกาศชัยชนะได้เลยครับเขมรมาบุกยึดไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นเขาสัตตโสมหรือว่าช่องเสม็ดซึ่งจุดนี้เขมรก็ยังแพ้ยับอีกเหมือนเดิมแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องระวังกันแบบ มากๆเลยครับก็คือสื่อเขมรล่าสุดเนี่ยมีการลงบอกว่าห้ามถ่ายภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กำลังเคลื่อนย้ายหรือว่าฐานจุดพิกัดต่างๆเนี่ยห้ามถ่ายโดยเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดถ่ายออกมาเนี่ยจะดำเนินคดีทันทีอ่ะเรื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันเลยครับว่าเขมรนั้นยังไม่ยอมนะครับยังจะมีการรุกรานไทยเราอยู่ผมคาดว่าอย่างนั้นนะมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันกับสถานการณ์ตอนนี้โดยเฉพาะบริเวณปราสาทเขาพระวิหารครับกับถนนที่เราเนี่ยใช้ เอส สิบหก ครับถล่มไปห้าร้อยปอนด์นะครับพังยับแบบขึ้นไม่ได้แต่ล่าสุดเนี่ยเขมรมันซ่อมแล้วนะครับมันซ่อมแล้วก็เดินทางขนอาวุธได้แล้วโดยจุดนั้นเนี่ยเป็นเส้นทางขึ้นเขาพระวิหารครับบริเวณแถวช่องคานม้ากลับมาใช้งานได้ทันทีหลังจากเขมรมีการขนดินมาถมชั่วคราวครับพอให้รถยนต์เนี่ยวิ่งผ่านได้ก็ต้องยอมกับความอึดจริงๆในการทำแบบโครงสร้างต่างๆก่อสร้างต่างๆเนี่ยเขมรเขาจะขยันจุดนี้นะครับซึ่งก็มีรายงานสะพัดออกมาแหละว่าจะมีการเตรียมนำปืนคอครับขึ้นไปเสริมที่ทดแทนเสียหายไปกับการที่โดนเราเนี่ยทำลายแบบกระจุยทั้งคนทั้งฐานกันเลยท่ามกลางข่าวนะครับในฝั่งกัมพูชาเนี่ยที่อาจจะมีการเตรียมความพร้อมกับการรบรอบสามและก็จะหวังปลุกความฮึกเหิมของฐานกัมพูชาได้ด้วยแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราเนี่ยทำให้กับเขมรดูเลยก็คือแม้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ครับแต่ภาระยังตกอยู่บนบ่าของทหารไทยเรากับการเก็บกู้ร่างของฝั่งกัมพูชาครับท่ามกลางการปฏิเสธความรับผิดชอบจากผู้นำกัมพูชาเองนะว่าไม่ใช่ทหารของตัวเองครับก็เป็นฝั่งไทยที่ต้องมาเก็บต้องมากู้แทนซึ่งความสูญเสียเนี่ยเกิดขึ้นหน้างานครับแต่ว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันกลับถูกผลักมาให้ฝั่งไทยเราเนี่ยเก็บแทนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้จริงๆผมมีภาพแหละแต่ว่าไม่อยากนำมาเปิดเผยครับก็น่าจะเยอะกันเลยนะกับที่มีการแชร์กันครับที่ฝั่งทหารไทยเราเนี่ยเก็บร่างของทหารเขมรไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บ้านหนองจานหรือว่าอีกหลายต่อหลายพื้นที่และผมเองก็เชื่อว่าอยู่ในป่าเนี่ยยังมีอีกเยอะมากเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับฮุนเซนเนี่ยแกล้งตายเพื่อที่จะได้พักกับรอบนี้เพราะมีรายงานเพิ่มเติมล่าสุดออกมาเหมือนกันนะครับว่าได้ตรวจพบเครื่องบินต้องสงสัยขนอาวุธบินเข้าน่านฟ้าเขมรครับเลี่ยงน่านฟ้าไทยเรา ซึ่งเที่ยวบินนี้เนี่ยอาจจะ
There were no time to build roads, and the men had to carry much of the artillery ammunition themselves.
เป็นการขนอาวุธ ก็ได้หลังจากหยุดยิงสามถึงสี่ ชั่วโมงเองลงจอดที่พนมเปญนะครับต้นทางก็มาจาก มอมบาซาเคนยา
Brigadier General Noble of the third Marine Division watching the troops' progress at a forward command post.
แล้วจากข้อมูล เครื่องบินครับเป็นเครื่องบินในเวอร์ชัน ดัดแปลงครับเพื่อการขนส่งสินค้าแล้วสายการบินเนี่ยสัญชาติเบลารุส
Reconnaissance patrol set out to probe the area south of the splitting line.
ซึ่งน้ำหนักการขนส่ง ประมาณสี่สิบกิโลกรัมหรือว่าสี่สิบตันบินจากเบลารุสมาแวะที่เคนยานะครับก่อนที่
To their surprise, they found no sign of the Japs.
จะบินอ้อม ไม่ผ่านประเทศไทยเราแล้ว ก็ไปลงจอดที่สนามบินเตโชพนมเปญกัมพูชาซึ่ง
The enemy had evacuated its troops to the north and proposed to defend the island from there.
ก็เป็นเที่ยวบินที่น่าสงสัยเหลือเกินครับแล้วที่มันตรงประเด็นแล้วก็จับโบ๊ะได้มากที่สุดครับก็คือสายการบินลำนี้ถูกทางสหรัฐอเมริกาครับขึ้นบัญชีคว่ำบาตรตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมปีสองห้าหกเจ็ดเลยแต่เรื่องที่สำคัญก็คือจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคำอธิบายที่โปร่งใสว่าเที่ยวบินดังกล่าวขนส่งอะไรกันแน่ และก็มีวัตถุประสงค์อะไรกับเขมร อันนี้ก็ยิ่งการันตีไปกันใหญ่เลยครับว่าเขมรเนี่ยมีการเติมอาวุธเติมกระสุน โดยเฉพาะการที่ถูกสหรัฐเนี่ยขึ้นบัญชีดำคว่ำบาตรตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมปี หกเจ็ด กันเลย ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดทางฝั่งไทยเรานะครับอย่างเซเบิร์ตก็ออกมาบอกว่ายกที่สามยกที่สี่เนี่ยมันยังมีแน่นอน แต่ก็ยังบอกว่าอย่าห่วงครับถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงก็ตาม แม้ว่าเขมรนั้นจะเสริมกำลังแต่ว่าไทยเราก็เสริมเช่นเดียวกัน ซึ่งเขมรก็มีสิทธิ์ที่จะเสริมกำลังและก็อาวุธได้ตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วเที่ยวบินจากต่างประเทศเนี่ยก็มาได้ตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าจุดหนึ่งที่ดีก็คือเขมรก็ได้พักเราเองก็ได้พักเหมือนกัน แถมเราจะสามารถเสริมพื้นที่ให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับและก็เพิ่มความชอบธรรมสำหรับรอบต่อไปยกที่สี่ ซึ่งนับเป็นยกสี่นะครับเพราะว่ายกแรกเนี่ยปะทะกันในเดือนพฤษภาคมที่เขมรมีการเสียชีวิตหนึ่งนายบริเวณช่องบกนะครับแล้วยกที่สองก็เป็นเดือนกรกฎาคมครับยกที่สามเนี่ยก็เป็นเดือนธันวาคมและยกที่สี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเดือนไหนนะแต่ผมเชื่อว่ามันคงยังจะมีเพราะเขมรยังไม่ยอมและก็ยังดื้อด้านแต่เราก็น่าจะกุมความได้เปรียบไว้เยอะเลยครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขมรไม่น่าจะมีการเปิดเราในสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมงอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาก็เสียหายหนักมากนะครับทั้งทหารที่ตายไปก็มากทหารหนีทัพก็เยอะและก็หนีหายไปเลยหรือแม้แต่จำหน่ายป่วยหรือว่าทั้งเจ็บป่วยจริงหรือว่าป่วยทิพย์เนี่ยก็หนีกันไปแบบกระเจิดกระเจิงซึ่งการหยุดยิงครั้งนี้ครับสิ่งที่เขมรจะต้องทำเนี่ยก็คือการปรับกำลังเสริมกำลัง